เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ สามสิบห้า ครับ The graph above shows the force acting on an object during a six second time interval. What is the change in momentum during this elapsed time? ข้อ A สิบ กิโลกรัมเมตรต่อวินาที ข้อ B หกสิบ กิโลกรัมเมตรต่อวินาที ข้อ C เก้าสิบ กิโลกรัมเมตรต่อวินาที ข้อ D หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมเมตรต่อวินาที และข้อ E หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัมเมตรต่อวินาที โจทย์บอกว่า the graph above ก็คือกราฟข้างต้นนะครับ shows ก็คือแสดงให้เห็นถึง force acting on an object ก็คือแรงที่กระทำต่อวัตถุใน six second time interval ก็คือช่วงเวลา หก วินาทีนั่นเอง ถ้าเรามองลงไปดูตัวกราฟนะฮะ เราจะเห็นได้ว่ากราฟทั้งหมดเนี่ย หก วินาที จากนั้นก็คือทางกราฟนี้เลย What is the change in momentum เขาถามถึงการเปลี่ยนแปลงของ momentum นะฮะ change in momentum during this elapsed time ก็คือในช่วงเวลานี้ ก่อนที่เรามาทำโจทย์กันนะครับ ผมขออนุญาตเอ่อ emphasize หรือว่าเน้นตรงนี้นิดนึง คือโจทย์ข้อนี้เขาบอก change in momentum หรือการเปลี่ยนแปลงของ momentum นะครับ อีกคำหนึ่งที่โจทย์จะใช้บ่อยก็คือ impulse ก็คือความหมายเดียวกันครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงของ momentum นั่นเอง แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ชินกับศัพท์ฟิสิกส์คำนี้นะฮะ หรือ impulse มันมีความหมายว่า change in momentum ครับ แล้วในบทเนี้ยฮะ ส่วนมากเขาจะไม่ให้ว่าเป็น change in momentum โดยตรง เขาจะบอกว่า what is the impulse during this elapsed time เราก็ต้องรู้นะฮะว่าความหมายก็คือความหมายเดียวกับโจทย์ข้อนี้ก็คือ change in momentum นั่นเอง โจทย์ข้อนี้ให้มาเป็นค่า f กับค่าเวลานะฮะ ถ้าใครยังไม่ชินกับบทนี้และคิดว่าโมเมนตัมเนี่ยเท่ากับเท่ากับมวลคูณกับความเร็วเท่านั้น มันยังไม่ใช่นะครับ เพราะว่าฟิสิกส์เนี่ยก็คือการเชื่อมโยงหลายๆบทเข้ากันเนาะ ส่วน impulse เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม ก็คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเกิดขึ้นได้จากการเปลี่ยนแปลงของของความเร็วถูกไหมครับ และความเร็วเนี่ยมีหลายอย่างเลยที่จะทำให้ความเร็วเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าจะเป็นแรงหรือว่าการให้พลังงานหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับนั้น impulse เนี่ยจะเป็นที่รู้กันว่าจะมีค่าเท่ากับแรงเนี่ยครับ คูณกับเวลาที่ใช้ในที่แรงที่แรงกระทำนั่นเอง ซึ่งในที่นี้ก็คือ F คูณกับ T ซึ่งก็คือพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังมองไม่ออกว่า F ถ้า F คูณกับการเปลี่ยนแปลงของเวลาเป็นพื้นที่ใต้กราฟนะฮะผมจะยกตัวอย่างบทความเร็วให้ เรารู้ใช่ไหมครับว่า v เท่ากับ s ส่วน t แล้วพอเรามีกราฟ vt ใช่ไหมเรามีกราฟอยู่ เราถามหา s ใช่ไหมฮะ หรือระยะทางที่มันเดินทาง ระยะทางที่มันเดินทาง s ก็คือเท่ากับ vt ซึ่งก็คือพื้นที่ใต้กราฟ vt นั่นเองพูดง่ายๆก็คือถ้าสมมุติว่ามีค่าของสองแกนคูณกัน ก็คือการหาพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองนะฮะ นี่ก็คือ s โอเคครับ มาต่อกันที่กราฟนะฮะ เราก็ต้องหาพื้นที่ใต้กราฟข้อนี้เนาะ ก็ค่อนข้างง่ายละ เมื่อเรารู้ว่าต้องหาอะไรละ สามเหลี่ยมก็คือหนึ่งส่วนสองคูณกับฐานนะฮะ ก็คือสามคูณกับสูง สามสิบ เนาะ บวกกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาวด้านก็คือจากสามถึงหกก็คือสามนะฮะ ความสูง สามสิบ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ กิโลกรัมเมตรต่อวินาที พอดีนะครับสำหรับข้อนี้ ใครที่ยังไม่รู้ว่า impulse เนี่ยเท่ากับ F คูณกับ delta t แล้วเราต้องมาเดาเนี่ยว่าเราต้องทำยังไงในการหาข้อนี้ สมมติว่าเราทำเสร็จทุกข้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีเวลาเหลือ เราย้อนกลับมาข้อที่เราทำไม่ได้ มีหนึ่ง keyword ที่จะสามารถช่วยเราได้ในการเดานะครับ ไม่ใช่ทำนะครับ ผมขอใช้คำว่าเดา ก็คือหน่วยที่เขาให้มานั่นเองเราจะรู้นะครับว่า force เนี่ยเขาค่าเป็นนิวตันเนาะ ส่วน t ค่าเป็นวินาที แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันเป็นกิโลกรัมกับเมตรต่อวินาที ซึ่งเรารู้ว่า F เนี่ยเท่ากับ mg ถูกไหมฮะ ซึ่ง F เนี่ยหน่วยเป็นนิวตัน ซึ่งนิวตันเนี่ย mg เนี่ยหน่วยเป็น mg หน่วยเป็นมวลก็คือกิโลกรัมคูณกับ acceleration ก็คือเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ส่วน t เนี่ยเรารู้ว่าให้หน่วยเป็นวินาที เราจะทำยังไงให้ตัวนี้เนี่ยมีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อเมตรต่อวินาทีนะฮะ ก็คือตัวเดียวกับตัวนี้ ก็คือคูณวินาทีเข้าไป หรือว่าคูณคูณเวลาเข้าไปก็คือ ft ซึ่งหน่วยหน่วยก็จะเป็น กิโลกรัมคูณกับเมตรต่อวินาทีนะฮะ เราก็จะพอเดาได้นะว่า F ก็คือหา เอฟ ที หรือพื้นที่ใต้กราฟนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้คือเป็นการเดานะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่จำสูตรไม่ได้หรือว่าทำไม่ออกจริงๆเนี่ย มันก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่สามารถบวกคะแนนเราให้เพิ่มได้ ถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาเหลือเนาะ ถ้าเรายังไม่แน่ใจหรือว่าเราทำแล้วเราคิดไม่ออกจริงๆ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็คือการย้อนกลับมาจากหน่วยและหาสูตรแทน แน่นอนว่ามันไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ เพราะว่าบางทีเราจะไม่รู้เนาะว่าการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม เพราะโมเมนตัมก็จะเป็นสูตรเดียวกัน อะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยเราจะไม่แน่ใจเลยว่ามันถูกหรือเปล่า แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็เป็นวิธีการเดาที่มีความแม่นยำก็พอสมควรนะครับ ครับ สรุปข้อนี้เราก็ต้องรู้เนาะว่า โมเมนตัม change in momentum มีเป็นอันเดียวกับ impulse หรือว่า impulse เป็นอันเดียวกับ change in momentum ซึ่ง impulse เป็นศัพท์ฟิสิกส์เฉพาะก็อาจจะที่เป็นศัพท์ฟิสิกส์ฟิสิกส์เฉพาะก็อาจจะเอ่องงกันหน่อยว่ามันคืออะไร ก็คือ change in momentum นั่นเอง ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ F คูณกับการเปลี่ยนแปลงของเวลาเนาะ ก็พอเรารู้นี้แล้วเราก็ต้องอ่านกราฟให้เป็น เราก็ต้องรู้ว่ากราฟเนี่ย slope คืออะไร หรือว่าพื้นที่ใต้กราฟคืออะไร หรือว่าถ้าใครรู้สูตรปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเนี่ยก็คือหาพื้นที่ใต้กราฟนั่นเอง ซึ่งอย่างที่เราเคยเห็นกันมาทำถึงข้อ สามสิบห้า แล้วเนี่ยครับ เราจะเห็นได้ว่าหลายข้อเนี่ยจะให้กราฟมาแล้วให้หาคำตอบเป็นข้อคำนวณเยอะมาก คือคำนวณจากกราฟนั่นเอง เราก็ต้องรู้นะฮะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่ากราฟเนี่ยแต่ละอันเนี่ยพื้นที่คืออะไร slope คืออะไร หรือว่ากราฟเนี่ยบอกอะไรกับเราได้บ้าง ซึ่งตัวกราฟเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในจุดสำคัญของ SAT Physics เลย เพราะว่าข้อกราฟเนี่ยเขาจะให้เยอะมาก แล้วก็เป็นเป็น foundation สำคัญในการเรียน ถ้าเราจะเรียนต่อที่มันเกี่ยวกับ Physics หรือว่าเรียนเรียนต่อเกี่ยวกับพวกอะไรประมาณนี้ครับ มันก็การอ่านกราฟเนี่ยก็จะสำคัญมาก แต่ใครที่แต่การที่จะอ่านกราฟเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจบทก่อนว่าเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างแกนสองแกน หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลา หรือโมเมนตัมกับเวลาแรงกับเวลาเนี่ยคือยังไง เราก็จะสามารถเข้าใจได้ว่า slope หรือพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยมันบอกอะไรเราสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจและไม่มีเวลาจริงๆ ก็ต้องท่องเอาว่า slope หรือว่าพื้นที่เนี่ยมันให้อะไรเรา ซึ่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถจำเกี่ยวกับการทำข้อกราฟได้ครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เข้าใจ เพราะเปิดใจเรียนรู้ค่ะ
ผสมกัน